สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้มาในหัวข้อโจทย์ปัญหาการหาร คลิปที่ 1 นะคะ ไปดูตัวอย่างที่ 1 กัน ตัวอย่างที่ 1 นะคะ โมเมขายขนมปังได้เงิน 225 บาท ขนมปังราคาชิ้นละ 5 บาท โมเมขายขนมปังได้กี่ชิ้น โจทย์นี้นะคะ เขาให้เราใส่สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามคือจะอยู่ส่วนท้ายของประโยคเสมอเลยนะคะ ก็คือโมเมขายขนมปังได้กี่ชิ้น แล้วก็สิ่งที่โจทย์บอกนะคะ คือส่วนที่เหลือนะลูก เอามาเขียนได้เลยนะคะ คือโมเมขายขนมปังได้เงิน 225 บาท ขนมปังราคาชิ้นละ 5 บาทนะคะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไง เราเข้าใจก่อนนะคะว่าขนมปังเนี่ยเราขายไปใช่ไหม ได้เงินมา 225 บาท แล้วก็ขายไปน่ะชิ้นละ 5 บาทใช่ไหมคะ สิ่งที่โจทย์ต้องการถามคือเราขายได้กี่ชิ้นนั่นเอง เราขายได้กี่ชิ้น แต่ละชิ้นราคาก็ต้องเป็นไงคะ ราคาเท่ากันใช่ไหม แต่เราต้องการทราบว่าเราขายไปกี่ชิ้น ก็เอา 225 นะคะ หารด้วย 5 นั่นเอง เราก็จะได้ทราบตัวเลขที่เราขายไปนะคะ วิธีทำนะคะ ให้เขียนประโยคแรกเลยก็คือโมเมนะคะ ขายขนมปังได้เงิน 225 บาทนะคะ ประโยคที่ 2 ก็คือขนมปังราคาชิ้นละ 5 บาทนะคะ สุดท้ายเลยคือโมเมขายขนมปังได้ ให้เอาสัญลักษณ์ลงมาด้วยนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 225 หารด้วย 5 นะคะ เรายังจำกันได้ไหมเอ่ยว่าเราจะหาการหารเนี่ยหายังไงนะคะ เราจะหารสั้นหรือว่าจะหารยาวก็ได้นะคะ ตามที่นักเรียนสะดวกเลยลูก จะหารยาวหรือหารสั้นก็ได้นะคะ ในที่นี้ครูขอเป็นหารสั้นนะ ไปดูกันเลย 225 นะคะ มันคือตัวตั้งนะลูก 225 ตัวตั้ง และ 5 คือตัวหาร ก็คือตัวที่ไปหารนั่นเอง เราก็จะเขียนในลักษณะนี้นะคะ จำได้ไหมเอ่ยว่าตัวแรกที่เราต้องไปหารคือเลข 2 ใช่ไหมคะ แล้ว 5 สีฟ้าเนี่ยคูณอะไรได้ 2 มีไหมลูก 5 สีฟ้านะคะ คูณอะไรได้ 2 มีไหมลูก ไม่มีใช่ไหมคะ ให้ใส่ 0 ไปก่อนนะ แล้วเอา เราก็ควบไปเลยค่ะ เป็น 22 นะคะ ตัวข้างหลังควบเป็น 22 นะลูก แล้ว 5 เนี่ย คูณอะไรได้ 22 มีไหมคะ 5 คูณอะไรได้ 22 มีไหมลูก ไม่มีใช่ไหมคะ มี 5 คูณ 4 ถูกไหมคะ 5 คูณ 4 ได้เท่าไหร่เอ่ย 5 คูณ 4 ได้ 20 ใช่ไหมคะ ดังนั้น 20 เก็บไว้ในใจ 22 ลบ 20 เหลือเศษ 2 ใช่ไหมคะ เศษ 2 ตรงนี้ให้เรามาเขียน ตรงกลางเลยใช่ไหมคะ จำได้ไหมเอ่ยวิธีการหารครูสอนไปคลิปก่อนหน้านะ สามารถไปดูกันได้นะคะ อ่ะ พอเราเหลือเศษ 2 ใช่ไหมคะ มันก็จะควบเป็น 25 นะลูก ตัวสุดท้าย แล้ว 5 สีฟ้าเนี่ยคูณอะไรแล้วได้ 25 ลูก 5 คูณอะไรได้ 25 ก็คือ 5 คูณ 5 นั่นเอง เราก็จะได้เลขที่ เป็นคำตอบใช่ไหมคะ ก็คือ 45 นั่นเอง ให้เราศูนย์ข้างหน้าเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ ให้ใส่ 45 ไปได้เลยนะคะคำถามคือ หน่วยเป็นอะไรลูก 45 เนี่ยหน่วยเป็นอะไรคะ ก็ไปดูเลยค่ะว่าโจทย์น่ะเขาถามอะไรเอ่ย โมเมนะคะ เขาขายขนมปังได้กี่ชิ้น ดังนั้น 45 ชิ้นนั่นเองนะคะ ตอบก็คือเอาบรรทัดที่ 3 มาตอบเลยลูก โมเมขายขนมปังนะคะ ได้ 45 ชิ้นเลยนะ ไปดูตัวอย่างที่ 2ครูจัดนักเรียน 504 คน เป็นแถว 7 แถว แถวละเท่าๆกันด้วยนะ แล้วครูเนี่ยจะจัดนักเรียนได้แถวละกี่คน สิ่งที่โจทย์ถามคือสุดท้ายเลยค่ะ ครูจัดนักเรียนได้แถวละกี่คน แล้วก็สิ่งที่โจทย์บอกคือที่เหลือเอามาเขียนได้เลยนะคะ คำถามคือประโยคสัญลักษณ์เราจะเขียนได้ยังไงเอ่ย ก็เอา 504 นะคะ หารด้วย 7 เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะ ต่อไปก็คือวิธีทำนะคะ วิธีทำบรรทัดแรกเลยนะคะ ก็คือครูจัดนักเรียน 504 คนนะคะ ต่อไปเป็นแถว 7 แถว แถวละเท่าๆกัน บรรทัดที่ 3 ก็คือ ครูจัดนักเรียนได้แถวละ ให้เอาประโยคสัญลักษณ์ขึ้นก่อนด้วยนะคะ จากนั้นทำยังไงเอ่ย ก็เอามา ตั้ง หารสั้นหรือจะหารยาวก็ได้นะคะ หารยาวหรือหารสั้นก็ได้ตามที่เราถนัดนะคะ ก็คือ504เนี่ยเป็นตัวตั้งถูกไหมคะ แล้วก็เลข7ไปหาร แล้ว7สีฟ้าเนี่ยคูณอะไรได้5มีไหมลูก7คูณอะไรได้5มีไหม ไม่มีถูกไหมคะใส่0ไป จากนั้นควบ50นั่นเองก็คือ5กับ0ใช่ไหมคะ เป็น50 7คูณอะไรได้50มีไหม ไม่มีก็เอาที่น้อยกว่าแล้วก็ใกล้เคียงนะคะ7คูณอะไรเอ่ย7คูณ7นั่นเอง7คูณ7ได้เท่าไหร่คะ49ใช่ไหม49ไว้ในใจ แล้ว50เนี่ยลบ49ก็ต้องเหลือเศษ50ลบ49ก็ต้องเหลือเศษ1นั่นเอง1เราก็จะเอามาเขียนตรงนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นเลข14แล้ว7สีฟ้าเนี่ย คูณอะไรได้14คะ7คูณอะไรได้14ลูก ก็ต้องคูณ2ใส่2ให้ตรงหลักเลยใช่ไหมคะ เราได้คำตอบแล้วใช่ไหม ดังนั้นคำตอบก็คือ72นั่นเองแต่ยังไม่จบนะคะ หน่วยมันอย่าลืมทุกครั้งนะคะ หน่วยของข้อนี้คือคำถามที่เขาถามว่าครูจัดนักเรียนได้แถวละกี่คน ดังนั้น72ก็มีหน่วยเป็นคนนั่นเอง โอเคไหม ดังนั้นตอบยังไงคะ สุดท้ายเลยคือครูจัดนักเรียนได้แถวละ72คน โอเคไหม ไม่ยากเลยเนาะ สำหรับวันนี้ก็ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็ Subscribe ช่องครูดาด้วยนะ สวัสดีนะคะ